สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊หน่อยมาพ้อพี่น้องคือเก่าเนาะ ที่เก่าแต่ว่าเวลานี่ก็เปลี่ยนไปแล้วแต่สถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะช้าอาจจะเร็วจักหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยมันก็ ทุกคนที่เป็นคนไทยเนาะ ถึงว่าสิมาอยู่ต่างประเทศทุกคนก็เบิ่งข่าวสนใจประเทศเจ้าของว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอานี่ขึ้นนิดนึง พี่น้องก็บ่ทันเข้ามาเนาะ ก็คุยกันไป ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนรายการที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ เบิ่งก็เข้ามาคอมเมนต์ ส่วนใหญ่ก็ไปในทางเดียวกันพุ้นละ ข้อเดียวกันเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาถามข่าวถามคราวกันเนาะ เจ๊หน่อยก็ขอบคุณหลายๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินข่าวว่าพวกรัฐบาลก็กำลังให้พวก กสทช. อีหยังมาบ่ สิมาปิด ห้ามบ่ให้ประชาชนเบิ่งข่าวเบิ่งคราว มันสิห้ามเบิดว่าซั่นเถาะ มันคักกว่าเผด็จการ คักกว่าสมัยจอมพลสฤษดิ์อีกเนาะ ประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนาะ การบริหารบ้านเมืองเนาะ ชื่อตอนมื้อนี้เจ๊หน่อยก็จะว่า บริหารมั่วแหลกเนาะ บริหารมั่วแหลก คักกว่าแดกตำมั่ว คือเขาว่าเนาะ เพราะว่าหยังวะ รัฐบาลไทยนี่ ตั้งแต่มื้อเข้ามา ก็ตั๋วเข้ามา บริหารบ้านเมืองก็บ่ได้มีกฎมีเกณฑ์เนาะพี่น้อง บริหารก็แล้ว กระทรวงหนึ่งก็เฮ็ดไปจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งก็เฮ็ดไปจั่งหนึ่ง มั่ว บ่มีเสถียรภาพเนาะ รัฐบาลไทยนี่ก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง นี่โดยเฉพาะ ที่จริงมันก็ทุกเรื่องนั่นแหละเนาะ ที่ผ่านมาพากันบริหารบ้านเมืองนี่ ก็ต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างมีความคิด บ่ บัดทีนี้มันก็บ่ปานใดเนาะ งบประมาณก็ผลาญกันเข้าไป แต่ว่ามาบาดนี้นี่มันเป็นแบบความเป็นความตายประชาชนเด้พี่น้อง แม่นบ่ เฮาก็สิมาเปอเตอเปเตประเทศลาว ประเทศกัมพูชาเขาฉีดไฟเซอร์ เขาฉีดที่คุณภาพดีๆ วัคซีนเขาฉีดกันทุกถ้วนหน้าแล้วเนาะ เวียดนงเวียดนาม ประเทศไทยเฮาก็สิมาเปอเตอเปเตเนาะ มาเอานี่ละ อเมริกาก็บริจาคเข้าไปให้เนาะ มันเห็นประชาชนคนไทยนี่ พวกผู้มีอำนาจในบ้านในเมืองนี่ ประชาชนคนไทยบ่คือแม่นคนเนาะ คืออยาก เอาเข้าไปซุมเจ้าของน่ะดิฉันว่ามันพากันฉีดแล้วฉีดของดีพร้อมพุ่นละ ไฟเซอร์ไฟเซอร์ไปพุ่นละ มันฉีดแล้วมันต้องฉีดสมบูรณ์แบบพร้อมมันบ่ได้ว่าสิเอาแบ่งไป ศิริราชก็เว้าแนวนึงกระทรวงสาธารณสุขก็เว้าแนวนึง ที่ฉีดที่มันติดเชื้อติดหยังนั่นอาจสิเป็นวัคซีนบ่มีคุณภาพบ่ หรือว่ามันเอาน้ำเกลือฉีดให้บ่อันที่ว่าฉีดแล้วก็ติดเชื้อนั่นน่ะ หรือมันเอาผสมฉีดให้บ่นี่สิไปเอาของเขาได้ยินข่าวสิไปเอาของเขาสิมาผสมน้ำเกลือ ของเขามาคุณภาพมันดีๆเนาะ สิเอาของเขามาผสมฉีดให้ประชาชนอีกแล้วเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วอีกแล้วอีหยังก็ได้เนาะ บริหารบ้านเมืองเบิ่งแหน่ ได้ยินข่าวว่าสิขนอันประชาชน ออกไปไว้นอกประเทศนอกอันต่างจังหวัด คนโง่กับคนฉลาดนี่มันคิดบ่คือกันเด้ ถ้านายกทักษิณเราคิดเราก็คิดว่า สิเอาคนนี่มาไว้เป็นหม่องเดียวเนาะกองเดียวว่าซั่นเถาะบ่ต้องขยายออกไป ที่จริงถ้ามันคิดเป็นเนาะคันแม่นทักษิณหรือธนาธรคิดก็ตั้งแต่รอบแรกแล้ว บ่ให้คนจีนเข้ามาหรือมากันเป็นแล้วก็ กำหนดพื้นที่ว่าซั่นเถาะไป กำหนดพื้นที่บ่ให้กระจายพื้นที่อันนี้มันสิไปคุมได้จังไดล่ะพี่น้องมันเป็นไฟไหม้ฟางไปแล้วได้แม่นบ่ เอายายออกไปขนออกไปคนเก็บคนป่วยน่ะมันแทนที่มันสิว่าอยู่ในกรุงเทพมันหลายแม่นบ่ตายอยู่นำโอ้ยพี่น้องกันเอาเป็นทางการนะโอ้ยขอโทษเด้อพี่น้อง อัน พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าคนน่ะคันเอาตายเป็นทางการอีหลีน่ะเนาะคือสิเป็นหมื่นแล้วล่ะ เพราะว่ามันเบิ่งข่าวอยู่หน้า Facebook อยู่หน้า อีหยังสิสามารถติดต่อกันได้นี่นะ ตาย เฮือนเดียว4ศพ5ศพ2ศพ3ศพตายทั่วประเทศนี่พี่น้องลองคิดเบิ่งว่ามันเป็นไปบ่ได้ 3,000 4,000 มันต้องเป็นหมื่นแล้ว คนติดนี่คันเอาเป็นทางการมันก็สิเป็นหลายแสนแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ดิฉันว่าอาจจะเป็นล้านแล้วรัฐบาลมันเอาบ่อยู่แล้วแม่นบ่ รัฐบาลควบคุมสถานการณ์บ่ได้แล้ว สิมาห้ามประชาชนบ่ให้บอกข่าวกันบ่ให้เว้าถึงบ่ให้ย่องแต่รัฐบาลเนาะ บ่ให้อัน ต้องหาคนที่ฝีมือดีมาแล้วประยุทธ์เอาบ่อยู่แล้วประเทศไทยนี่แม่นบ่พี่น้อง ฟ้าวเปลี่ยนแล้วก่อนประเทศไทยมันสิตายเบิด คอนประเทศแม่นบ่เผลอๆนี่ ซุมผู้มีอำนาจนี่ คางคกยางหัวบ่ตกมันบ่รู้สึกคันพี่คันน้องหรือโตมันตายนี่มันสิเดือดร้อนอยู่รัฐบาลชุดนี้ก็ได้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดว่า รัฐบาลไทยเอาบ่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ประเทศไทยนี่ อเมริกานี่เขาเฮ็ดด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจด้วยความห่วงประชาชนเขาแม่นบ่ ถึงว่าสิรับวัคซีนจากอเมริกาไปบัดพากันสิไปแบ่งของเขาไปผสมน้ำเกลือของเขาฉีดให้ประชาชนมันก็บ่ได้ผลเท่าที่ควรล่ะแม่นบ่คุณภาพก็ลดลง จักมันเอาส่วนใดคิดแม่นบ่ ประเทศไทยนี่ มันต้องฟ้าวหาคนดีๆ ฟ้าวไปซอยประชาชน บ่แม่นเรื่องเล่นๆ แล้ว มันบ่แม่นตายคนหนึ่งสองคน อเมริกานี่ขนาดเขาฉีดวัคซีนอันรุ่นแรกของเขานั่น ยี่ห้อแรกของเขานั่น ตายผู้เดียวเขายังหยุดสต็อปเบิดเนาะ เพราะว่าสิชีวิตคน ชีวิตหมา ชีวิตแมว ต่างประเทศเขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเบิด แม่นบ่ เขาเรื่องว่าชีวิตนี่บ่ว่าสิเป็นสัตว์ บ่ว่าสิเป็นคน เขาให้ความสำคัญ บ่แม่นให้ความสำคัญแต่ซุมเจ้าของ แม่นบ่ ประเทศไทยนี่ให้ความสำคัญแต่ซุมเจ้าของ ญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดเจ้าของ ประชาชนตาดำๆ นี่บ่ได้ให้ความสำคัญ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ มันต้องเปลี่ยนผู้บริหาร เปลี่ยนอะไรที่มันเป็นอันตรายต่อประชาชนนี่ เอาใหม่แล้วประเทศไทยเนาะ สิมาแบบว่าอยู่กันแบบนี้บ่ได้ แม่นบ่ อย่าว่าแม่นผู้ใดล่ะว่าเสียกรุงศรีนั่นน่ะ มันไอ้กรุงศรีอยุธยาตอนนี้มันสิเสียกรุงศรี กรุงรัตนโกสินทร์แล้ว เสียให้ประเทศจีน เสียให้โควิดแล้ว โควิดนี่ก็แม่นของประเทศจีนแม่นบ่ เดี๋ยวนี้ก็ไปกลายพันธุ์เป็นของอินเดีย เป็นของไสไปเบิดแล้ว แม่นบ่ รัฐบาลสิมาเล่นม้าบักข่อย สิมาอันเฮ็ดไปพอแก้ผ้าเอาหน้ารอดนี่ บริหารบ้านเมืองนี่ ต่างคนต่างเฮ็ด ต่างหน่วยงานต่างเฮ็ด บ่ปรึกษาหารือกันนี่ แม่นปรึกษาหารือ คนโง่คิดกับคนฉลาดคิดมันก็บ่คือกัน แม่นบ่ คนโง่คิดนี่ 7 ปีมาแล้ว ประยุทธ์มาอยู่นี่ คนรอบข้างที่ปรึกษา อัน สภ.ลากตั้งนั่นก็เอามากินเสียภาษีประชาชนซื่อๆ มันบ่มีประโยชน์เลยพี่น้อง แม่นบ่ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า คันเป็นทักษิณนี่ลาวบริหารนี่ ลาวสิคิดแบบบูรณาการเลยแม่นบ่ ที่ผ่านมาก็บ่แม่นลาวบ่พ้อเนาะ พ้อไข้หวัดนก พ้อสึนามิ พ้อหนี้สินประเทศแม่นบ่ พ้อประเทศที่จนว่าสิล่มละลายแล้ว ลาวก็เข้ามากอบกู้คืนแม่นบ่ อันนี้นี่ประเทศชาติอยู่ดีๆ นี่มาเฮ็ดให้มันล่ม เฮ็ดให้มันเจ๊ง แล้วโควิดเข้ามาคิดบ่เป็นแก้บ่ได้ แฮ่งย้านแต่ประชาชนมาไล่เจ้าของ นี่สิให้มีกฎหมายปิดปากคักก็คัก คักกว่าสมัยจอมพลสฤษดิ์นี่ บ่ให้ข่าว บ่ให้ข่าว ตายก็ว่าบ่ให้ว่าตาย ชั่วก็บ่ให้ว่าชั่ว แม่นบ่ สิให้ย้องให้ สภ. อย่างเดียว ทหารนี่เข้าไปอยู่ทุกหน่วยงานเลย มันเข้ามาทำมาหากินแล้วนี่ บ่แม่นมันการมาบริหารประเทศแล้วทหารนี่ แม่นบ่ มันเข้ามาทำมาหากิน มันเข้ามากอบมาโกยแล้ว เอาไปใส่ตระกูลมันเบิดแล้ว มันถึงขั้นว่าผู้ใดมือไปยาวสาวใดสาวเอาแล้วแม่นบ่พี่น้อง เจ้าสัวก็หอบเอา ซุมเผด็จการก็หอบเอา ซุมรัฐบาลก็หอบเอา ประชาชนสิตายบ่สน คือบ่พากันคิดได้ว่าจักหน่อยเจ้าของก็พากันตาย มันสิเอาไปหยังกะด้อกะเดี้ยแต่เงินกับอำนาจนั่นแม่นบ่ ว่าเฒ่าป๋าเทพว่าซั่นก็โง่ โง่แล้วบ่เลิกบ่แล้ว ยังมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆ คือซุมความเชื่อเดียวกัน มันคิดคือกันบ่ มันโง่คือกันบ่ ดิฉันว่านี่ มันหน้ามืดตามัวบ่ หรือมันถืกเขาจ้างมา หรือมันถืกเผด็จการจ้างมาให้มาเว้า ประเทศอันไทย กฎหมายไทยดีที่สุดในโลก มันบ่มื่นตาบ่ เขาตายเบิดบ้านเบิดเมือง นายป๋าเทพนั่น เฒ่าย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนอยู่โดน คือเขาว่าตัวนี้ เฮ็ดกิจการหยังก็เก่งก็เก่งเบิด เจ้าของความคิดชั่วๆ เสียสถาบัน มาอ้างว่าเจ้าของจบ ป.4 เนาะ จบ ป.4 พ่อใหญ่บรรหารนั่น ลาวเป็นนายกนั่นน่ะ อัน เขาจั่งไปเรียนเอาทีหลังดอกซุมหมู่นี่เนาะ จั่งนายสุเทพหมู่นี่แม่นบ่ หลายคนแม่นบ่ มาเรียนเอาปริญญาทีหลังดอกซุมหมู่นี่ แต่กี้ก็ ป.4 เบิดนั่นล่ะแม่นบ่ เขาคิด เขาก็ยังคิดออก เขายัง แต่ว่าคิดกันคิดไปทางโกง ทางบ่ดีก็แย่คือกันแม่นบ่ แต่นายป๋าเทพนี่เฮ็ดหยังก็เก่งก็เก่ง คิดหยังบ่เป็นยังเสือกมาคิด มาเว้าให้ประชาชน เว้าให้ลูกให้หลาน โง่บ่เลิกบ่แล้วแม่นบ่ สิดีที่สุดในโลกจั่งใด๋ มันบ่แหกตาบ่ว่าประเทศชาติฉิบหายวายวอดส่ำใด ประชาชนเดือดร้อนส่ำใด ย้อนรัฐบาล ย้อนกฎหมาย ย้อนกฎหมา แม่นบ่ หมาเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ณ เวลานี้แม่นบ่ ผู้ออกคำสั่งก็ส่ำหมาแม่นบ่ ผู้ใช้กฎหมายก็ส่ำหมาแม่นบ่ กฎหมายนี่ก็เอาตั้งแต่ซุมใด ซุมไผซุมมัน ซุมเจ้าของนี่หาทางให้ถืก ซอยกัน ให้รอดคุกรอดตาราง ซุมลูกซุมหลานนี่ จับเข้าไป คุกเต็มคุกแน่นปานใดก็จับยัดเข้าไป ตำรวจทหารนี่ก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ตำรวจนี่ก็เอามาจับประชาชน จับทหาร ไอ้จับลูกจับหลาน บัดซุมใดเฮ็ดชั่วๆ นี่ ปล่อยออกมา สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ประชาชนอีหลีเด้ รัฐบาลชุดนี้แม่นบ่ โดยที่มันบ่คำนึงถึงว่าบาปบุญคุณโทษเลย ความผิดชอบชั่วดี งานก็ทำบ่มีประสิทธิภาพแม่นบ่ คิดก็บ่มีประสิทธิภาพ คนรอบข้างก็สอพอ ผู้ใดออกมาเว้าให้ ดาราออกมาเว้าให้ ลูกหลานออกมาเว้าให้ ยัดคดีให้เขา นี่สิบ่ให้ประชาชนฮู้ข้อมูล สิปิดประตูตีแมวประชาชนอีกแล้ว ประชาชนเขาเบื่อ เบื่อหน่ายเดี๋ยวนี้ อย่าให้เขารวมตัวกันได้เบิดประเทศเด้อ เขาสิอีหยังเขาก็สิเหยียบราบเป็นหน้ากองไปโลดเด้ เขาบ่ได้ย้านเด้ เห็นบ่ภูเขาไฟระเบิดสึนามิอันนั้นเห็นบ่ ถ้าจิตใจประชาชนมันรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะ อีหยังก็เอาบ่อยู่เด้อ สิบอกให้เด้อ ขูดหน้าท่าเล่นประชาชนเอาเปรียบเอารัดเบิ่งแหน่ นอนถ่าเตียงแม่นบ่ ซุมเจ้าของนี่ฟ้าวหาเตียงให้ ฟ้าวฉีดวัคซีนให้ อันที่ว่าฉีดแล้วติดโรคนี่ ดิฉันว่ามันเอาน้ำเกลือฉีดให้บ่ หรือวัคซีนมันบ่ดีอีหลีบ่ น่าสมเพชเวทนาประชาชนบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น นอนตายเต็มถนนหนทาง ตายอยู่นำบ้าน ตายผู้ละสี่ศพห้าศพ บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ยุคใดสมัยใดเกิดมา 60 กว่าปีแล้วบ่เห็น เฮาก็มาเห็นรัฐบาลชุดนี้โง่เง่าเต่าตุ่น ยังสิพากันอยากอยู่หน้ามึนหน้าด้าน ไล่บ่หนีตีบ่ไป มันแซ่บหลายแท้บ่อำนาจนี่นะ มันเอาบ่ทันพอบ่เงิน เอาเปรียบผู้อื่น ทุกหน่วยงานมีทหารเบิด เอา กสทช. มาก็เอาทหารมาคุม ในสภาก็เอาทหารมาคุม ที่ปรึกษาทุกอันทุกแนวก็เอาทหารมาคุม ตกลงทหารนี่มันเป็นหยังนี่ มันเป็นเจ้าของประเทศบ่ พ่อกับแม่มันหาไว้ให้บ่ มันบ่แม่นของประชาชน บ่แม่นประชาชนก็คือประเทศ มันเป็นหยัง มันคือบ่เห็นหัวประชาชน มันเห็นหยัง เบิ่งมันคิดได้จั่งใดนี่ อันนั้นเอาคนป่วยออกไปต่างจังหวัด มันก็เอาเชื้อโรคไปแพร่แม่นบ่ แทนที่มันสิกักไว้หม่องเดียว ฟ้าวรักษา ฟ้าวปัว หาวัคซีน หายาดีๆ มาปัวให้เขาเซา ฆ่าเชื้อฆ่าหยัง ซุมใดบ่ได้ทำการทำงานนั่นก็เอาอาหารให้เขาไปกิน ให้เขาฟ้าวรักษา ให้เขาฟ้าวเซา ฟ้าวฟื้นฟูประเทศแม่นบ่ ฟ้าวเฮ็ดให้ประเทศมันดีขึ้น อันนี้นี่เหลียวเบิ่งนี่ยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่ามันสิจบลงหม่องใดประเทศไทยนี่ คันตายแบบนี้ตายแบบเดียระดาษเลย ตายอยู่นำถังขยะ ตายอยู่นำป้ายรถเมล์ ตายอยู่นำหนทาง ตายอยู่นำวินมอเตอร์ไซค์ ตายอยู่นำเซเว่น เซเว่นนี่ก็เปิด 24 ชั่วโมงแม่นบ่ ดิฉันว่าสมควรสิปิดได้แล้วเซเว่นนี่ เพราะว่าคนมันเที่ยวออกเที่ยวเข้าทุกมื้อทุกเวลานาที มันเอาเชื้อโรคเข้าไปแพร่อยู่ในหั่นล่ะ อาจสิเป็นหม่องแพร่เชื้อโรคก็ได้ แม่นบ่ บัดตลาดสดตลาดนัดนั่นหม่องที่เปิดเผยนั่น สั่งปิดเขาเฮ็ดหยังรัฐบาล ที่จริงในที่โล่งๆ ในที่แจ้งๆ นั่นนะ คันเขาใส่หน้ากาก ล้างตีนล้างมือดีๆ เขาก็สามารถสิทำมาหากิน เขาสามารถสิไปได้แม่นบ่ แล้วก็ฟ้าวตรวจให้ประชาชนแม่นบ่ เขาก็สิฮู้ว่าผู้ใดเป็น ผู้ใดบ่เป็น ผู้ใดเป็นก็ฟ้าวเอาเขาไปเยียวยา เอาไปรักษา ให้เงินให้ทองเขา คนมันก็สิบ่อยากออกไปแพร่เชื้อแม่นบ่ คันให้เงิน ผู้ใดเป็นก็ฟ้าวเอาไปกำจัด เอาไปไว้หม่องเดียว บ่แม่นกำจัด เอาไปไว้ขัง เอาไปรวมกันไว้หม่องเดียว แล้วฟ้าวรักษา ผู้ใดมีเชื้อนั่นน่ะ ก็ให้เขาเซาทำงาน เยียวยาเขา ให้เงินเขา บ่ต้องให้เขาออกไปสุมกับคนอื่นแม่นบ่ เซเว่นนี่สมควรสิปิดไว้เบิดทุกสาขาเลย เพราะว่าคนมันเที่ยวออกเที่ยวเข้ายังมื้อยังเว็น มันเป็นที่ปิด มันบ่เป็นที่สะดวกแม่นบ่ อันนี้หม่องอื่นปิดเบิด ให้แต่เซเว่นเปิด ติดเชื้อก็เอาคนงานออกไปก็ยังเปิดคือเก่า เซเว่นนี่ล่ะเป็นหม่องแพร่เชื้อโรคแม่นบ่ ดิฉันว่าเด้นี่ มันอยู่ในหั้น มันเปิดแอร์ คนมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าผู้มีอำนาจพากันเฮ็ดแม่นบ่ อนุญาต ตายในเซเว่นก็เปิดคือเก่า โอ้ย พี่น้องขอโทษหลายๆ เด้อ เพราะว่าสามสายแล้วเข้ามา <laughs> คุยกันลืมความเว้าไปแล้วกันเนาะ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่ามันสิตายจั่งใด ประชาชนมันสิเป็นไปจั่งใดนี่ คิดพ้ออนาคตให้ลูกให้หลาน แค่บ่มีงานทำก็พอแฮงแล้ว แค่ตกงานบ่มีสิกินก็พอแฮงแล้ว อันนี้สิตายก็ยังบ่ฮู้นี่ แต่ละมื้อละเว็นความเสี่ยงนี่มี 100 เปอร์เซ็นต์ เป็นตาน่าสงสารบ่ คนเกิดมาเป็นคนไทยนี่เนาะ ดิฉันก็บ่ฮู้ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ในเวลานี้ก็มีแต่อธิษฐานเพื่อพี่น้องเนาะ มันคือบ่เห็นอนาคตเลย บ่เห็นทางออกเลยเดี๋ยวนี้ หันไปทางใดก็มีแต่ปัญหาเนาะ งานก็บ่มีสิทำ ข้าวก็บ่มีสิกิน ผู้ลางคนก็ยอมตายเนาะ กอดกันตาย พ่อแม่ลูก ญาติพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง คักกว่ามรหกอีก ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ แต่กี้เห็นแต่อู่ฮั่นเนาะ ก็ยังบ่เชื่อว่ามันเขาเฮ็ดเฟกนิวส์ให้เฮาเบิ่ง เดี๋ยวนี้ประเทศจีนก็เพราะประเทศจีนเนาะ พายุทราย เขื่อนแตกเขื่อนขาดปล่อยน้ำนี่ ประเทศไทยก็ระวังไว้อันนี้ แต่มันเคยเป็นปีกายนี่เนาะ อุบลนี่น้ำท่วมแม่นบ่ อยู่ไสแน่น้ำท่วม น้ำซี น้ำมูล น้ำปาว น้ำโขงนี่เนาะ ไปนำกันเบิดละ ประเทศจีนมันก็ยามมันมี มันบ่มีมันกักไว้ มันยามมันหลายมันปล่อยลงมาใส่หัวเฮานี่ ก็ลำบากเนาะ จักหน่อยประเทศไทยคันเฮ็ดเป็นไปจั่งซี้ก็สิไปขึ้นเป็นประเทศเมืองขึ้นของจีนพู้นแล้วนี่ ประเทศไทยนี่คันผู้มีอำนาจโง่เง่าเต่าตุ่นเนาะ คันไปยอมอยู่ใต้ตีนเขานี่ เอาไปมาจีนก็สิมาเอาไปกินเบิดแล้วนี่ อเมริกาเขาบ่ได้ยอมง่ายๆเด้แต่คันกาว่าอันใดมันหลายๆเขาก็บ่ให้ผูกขาดเด้ อิหยังก็ได้คันเกินอิหยังแน่ประเทศไทยนี่ปล่อย ให้ เจ้าสัวไปกินเบิดธุรกิจใหญ่ๆในบ้านในเมืองนี่ ผู้มีอำนาจสมัยโบราณก็โง่หลายเนาะ เพราะว่าย้อนหยังเอาลูกท่านหลานเธอไปเป็น ผู้ปกครอง บ่มีความรู้ก็เอาไปคือสมัยเดี๋ยวนี้ละ โง่ปานใดก็เอาไปนี่ อาชีพที่สงวนให้บรรพบุรุษนั่นน่ะ ผู้สลาดไปจับเขาไล่เขาบ่ให้เขาอยู่ประเทศไทย เอาแต่คนโง่ คือป๋าเทพนี่ละคือป๋าเทพนี่ละ คือผู้ลังคนนั่นละ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า อาชีพสงวนให้ ลูกหลานในบรรพบุรุษตัดผมกับถีบสามล้อ มันก็สิคือป๋าเทพเดี๋ยวนี้ละคือรัฐบาลเดี๋ยวนี้ละ อันใดดีๆเอาไปคนจีนให้เจ้าสัวเบิด คนไทยมีแต่ทุกข์แต่ยาก เป็นขี้ข้าเขานี่ซั่วลูกซั่วหลานพุ่นละนี่ จักหน่อยประเทศจีนสิมาฮุบเอาเบิดละนี่มาฮุบเอาประเทศไทยนี่ เฮาก็สิตกเป็นเมืองขึ้นของเขาโดยอัตโนมัตินี่ล่ะ พากันเบิ่งแน่นั่นพากันคิดแน่นั่น เดี๋ยวนี้ตายเป็นเบื่อประเทศเขาละ เปิดประเทศแล้วประเทศเจ้าของเขาก็สิมางมปิดประเทศแม่นบ่ ประชาชนจักสิกินสิอยู่จั่งใด เจ้าของวัคซีนมาดิฉันบ่เชื่อดอกว่ามันสิฉีดอันยี่ห้อที่มันฉีดให้ประชาชนนี่มันต้องฉีดของดีๆแล้วมันอย่ามันตายป๋าเงินแม่นบ่ เพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดเบิ่งว่า มันต้องเปลี่ยนต้องฟ้าวแก้ไขแล้วก่อนทุกอย่างมันสิสายเกินไปกว่านี้แม่นบ่แต่เดี๋ยวนี้มันก็สายจนว่าสิ คุณสมบัติบุญงามอนงว่าวันที่1สิงหาเนาะเขาสิออกมาดิฉันก็เห็นดีนำเด้ อันว่าขี่รถออกมามันจังเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เนาะ ทุกคนก็มีสิทธิ์ใช้ถนนทุกคนก็อยู่ในรถคันเป็นไปได้รถส่วนตัวเนาะ ทุกจังหวัดควรจะเฮ็ดแบบนี้ในเวลาเดียวกันพร้อมกันทุกจังหวัดทุกอำเภอเนาะออกไปแล้วก็ใส่หน้ากากคุณณวัฒน์เราก็ได้รับบทเรียนเราเก็บเราป่วยเราก็บ่อยากให้คนไปนั่นเนาะแต่คันเฮาสิบ่เฮ็ดหยังนี่เฮาสิใส่ คือจังคุณณวัฒน์ว่าก็ถูกผู้ใดอยากใส่แบบนั้นก็ใส่เฮ็ดคุณณวัฒน์ ก็ใส่ไปเนาะเฮ็ดไป เฮ็ดคือคุณสมบัติบุญงามอนงก็เฮ็ดไป ดิฉันมาในเวลาเดียวกันพร้อมกันเพราะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วเนาะ ออกมาพร้อมกัน จัดการรัฐบาลเลยคันว่าซั่นนี่ ประเทศไทยนี่ มันสิบ่เหลือ เลยตระกูลมันสิยังแต่ตระกูลซุ่มมันฉีดวัคซีนป้องกันไว้มันสิหอบสิกอบโกยเอาเงินเอาทองเอา ทรัพย์สมบัติในประเทศไทยเบิดพวกเจ้าสัวต่างๆกับนายทุนกับเผด็จการแม่นบ่ มันสิปล่อยให้ประชาชนตายคักกว่าหมากว่าแมวอีกเนาะ เจ๊หน่อยก็บ่มีเวลาหลายพี่น้อง เจ๊หน่อยก็มื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะ ก็ด้วยความเป็นห่วง ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องเฮาทางเมืองไทยเนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ซุมต่อสู้ก็ได้เนาะ ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกัน บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ ซอยกันได้ก็ซอยกันตามมีตามเกิดตามอัตภาพ ก็ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หน้าที่ของถือกดขี่ข่มเหงอยู่ไสก็การต่อสู้ก็เกิดขึ้นอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ ณ เวลานี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด มีปาฏิหาริย์ มีพระเจ้าเท่านั้นล่ะสิซอยประเทศไทยได้ ก็ขอพระเจ้าซอยเหลือ พระเจ้าเมตตาเนาะ ให้ประเทศไทยดีวันดีคืน ให้ผู้มีอำนาจฮู้จักว่าอันใดผิดอันใดถูก ฮู้จักบาปบุญคุณโทษเนาะ ตายแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ เงินต้องคิดได้ทำได้ซะเนาะ พวกผู้มีอำนาจก็ได้ ให้พอให้เซาซะ ให้ได้ยินคำว่าพอเพียงจากรัฐบาลชุดนี้ซะเนาะ มื้อนี้ก็เจ๊หน่อยขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอพระเจ้าอวยพร มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ